ไปสองเทื่อเขาได้สามตัน
อืม
สี่ตันกับ ได้สี่ตันสี่ตันเจ็ด แต่ว่าแต่บอกแต่ว่าที่แรกกัน ที่แรกเขาตันเจ็ดเนาะ
อืม ตันเจ็ด
มื้อมื้อนั้นเขาได้ตันสามเป็นสามตัน
อืม
ได้สี่ตันกับห้าตันนะพี่เนาะได้ได้ ได้สี่ตันเจ็ด ตันแปดสนะว่าที่สี่สองสองเที่ยวเป็น ไม่ยังจะตาแตกของ ของเขาแก้ซื้อแค่นี้
ตะ ตะ ตะกร้าดีๆขาดเลยบ่
ออกสามห้า อีกน้อยน้อยนึง เอาให้ลูกกันก็ได้ว่าเป็นไรไปด้วยไปแล้วลูก ตกตก
บ่ทนตะกร้านั่นรุ่นนี้
เอาตะกร้าไว้
เอาตัวเมื่อกี้เนี่ยนึกนึกว่าสิเอาใส่ถุงถุงทั้งหมด
บ่เราไปส่งเขา
บ่อันนั้นเอาไปให้
ลูกค้าไปลูกค้า
น้องดอกนะ
อันพ่อพ่อ พ่อยังจอยเห็นบ่พ่อยังจอยบ่พ่อยังจอยที่เรามาเอาไม่บ้านยังปีกันเรามาเอาของแม่ เราเอาสาม
โอ้ยพ่อใหญ่จ้อยเราอยู่วาริชพู้นเด้
เราไม่เก่งวายเนี่ยเราไม่ได้เก่งวายเก่งนะเราไม่เก่งวายนะเหรอ
อืม
นี่กายแล้ว สามห้าหมดออกไว้นึง หัวออกวันนี้
ถึงบ่บัดนี้
แล้วมานับหน่วยอันบักหมากอันนี้แล้วก็คูณ
แม่หน่วยละหน่วยละสามสิบโลหน่วยนึง คูณเอาบวกเอา
หน่วยละสามสิบ
อ๋อแล้วมาคูณ
เออคูณเอา คันคันเป็นบักเลือกกับเก่ง
ดีเนาะบ่ต้องจดเนาะ
บ่ได้จดยากนับอันนี้โลดนับอันนี้เลย ได้สามห้า เออเท่านี้บัดนี้
เข่งละสามหาโลบ่หรือสาม
อืมสามสิบห้าขีดสามสิบสองขีดขีดสอง
อืม สามสิบสอง
สามสองสามสามนี่แหละประมาณนี้แหละ
คิดละสามสิบ
แต่ตั้งใจแน่ก็เป็น
ก็คิดละสามสิบ
แต่คิดเป็นสามสิบสามสิบอ๋
ที่ไปสามสิบที่ไปสามสิบ
อืม
อ
สาม ถ้าบุ้ยเข่งละหาสิบตั้งตั้งอันหาสิบ หาสิบสาม
มันสูงนะสั่งหลายไว้เขายกขึ้นยาก
ออกไปนึงเออพอแล้ว
ว่าเพิ่นคันมันต่ำแต่สั่งเทื่อละห้าสิบล้น นะครับ ยกยากมันสูง
สิแวะไว้อยู่ไปแวะอายุงานกันได้
จักมันสิมายามใดมันบอกแต่เสร็จ
คือว่าสาม
เออบอกแล้วว่าใครแวะอะไรส่งไปแวะอายุงานมาเบียเด้อ อยู่
ไม่
เดี๋ยวมัน
งานแบบ
หาสิบกิโลมันไล่
ก็มาเดี๋ยวมันก็มาดอก
ตัน
สองตัน
ไปซื้ออีกร้อยไปอูซื้อร้อยนึงอ่ะสิแบ่งอ่ะซุ่มนั้นให้เล่าอ่ะนะ อันนั้นว่าสิมาเอาไปต้มไว้อ้ายผู้ใดป่วย
ผู้ใด
อ้ายป่วยผู้ใดลุงป่วยผู้ใด
เอาจำเลย
ลุงบ่
อืม
อัน
คือบ่เอานะมื้อนี้รถประเทศนั่น
บ่แม่นตู้เติมบ่
บ่สิบ่สิเอาบ่เอาตอนไปว่าจะซื้อให้เอาไปเอาซื้อให้
แม่นลุงเติมมันบ่
เออว่าลุงป่วยปาดป้าอันพี่พอได้มาต้มเออสมาเอาโลดทำสิต้มมันได้ต้มอยู่ดอกก็ว่าสิเอาหลายๆเอาบ่ได้เด้อเพราะว่ารถเพิ่นมาเอาแล้วน้องแล้ว
มันไผ
เอาไปต้มให้ลุงใส่ข้าวให้ลุงลุงใด
เติมมันละ อ้ายตุ้น ไอ้ อืมบัด แต่ก่อนได้จักขามื้อนี้ส่งไปให้เพิ่นได้จัก
ได้ ไว้นึง
มื้อนี้หลายบัดนี้
เออ ตื้มให้มันดอกมันให้ถ้ามันอยู่มันก็บ่ได้ตื้มแบบนี้เด้เพิ่นสิเล่าว่าเพิ่นบ่เห็นเด้มันกลายโพดเพิ่นว่าเพิ่นยังเดียวเห็นนะมันกลายหลายแม่เอาออกโลดเถอะวะ มื้อนี้เรารู้บ่เออตื้มให้เราไปซะ อีแม่เราตื้มนี่เด้อหั่นเด้อ
น้ำแอนพอดี
โอ้มื้อเช้านี่มันหนาวแทบสายมาผัดแดดหนาว
หนาว หนาว บ่หนาวเฮ็ดเวียกก็บ่ได้หนาวบ้านอันนี้
ของเพิ่นประมาณสี่ร้อยโลหรอแม่ว่า
<laughs> อย่ามาโดนเงินนะ
บอกกำลังกำลังขึ้นมาฟังเยอะเลย
มาแล้วมา บ่บ่ฟักแค่ไหนไกล
ตัวตัวลงเสร็จแล้วบอก อ๋อโอเคโอเคดีกันละ
ให้ได้บ่อื้อเกินคาดให้เราฟักเกินคาดสองตันกว่าให้ได้ละเจมบัด <laughs> แต่สร้างอ่อน
แต่ตั้งวันแต่ตั้งแข็ง
แต่สร้างอ่อนเลยก็เลยได้หลายบ่
แต่ตั้งมันแข็ง มันเลยบอกว่าสองตันเลย
ปลูกอีกปีหน้าจะได้สองตันปลูกหลายๆเด้อ อิ่มโตซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะ พี่น่ะนั่งนี่มาเอา มาตัดเอาพี่น่ะนั่ง
อืม
เอาออกเบิ่งเด้อ มาไง อีกหน่อยนึง เออเอาเอารถนะ
จอนน้อยมันงามปีนี้วะ
เรื่องนี้ประมาณนี้
ว่ามันสิบ่ใหญ่ปานนี้
ใครอยู่บ่ได้โยนเอานะ
ตอนนี้ยังเกินอยู่นี่ก็ได้
สามสิบหกสามสิบเจ็ดแต่เตียนหน่วยนึง เออเอา
มันก็แล้วเราทางคุณก็ได้เหลือ เหลือประมาณสองสามเข่งนะครับ
โอ้มันใกล้ที่แล้วแล้วไง ที่สวนสารเนาะแต่แกอันบักอื้อลงตลาดเนาะ ส่งไม่ขาดเลย
อยู่ตรงเลย
<laughs> จับบ่ยังหอเห็นว่าจับพอดีเลยเออเอา
หมดแน่
ได้จักได้จักหน่วยแล้วบักอื้อได้ควักไหนจักได้จักร้อยแล้ว
เก้า เฮ้ยไม่ไม่ไม่ สามห้าสิบห้า
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ได้เจ็ดได้เจ็ดร้อยมาเที่ยวขึ้นใหม่ๆนะ
ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเลย เดี๋ยวหก สามห้าสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ
ร้อยบวกกันห้าร้อยเข้าไป
แน่น
ก็ได้ตันเลยก็
ตันว่า
ไม่ได้ตันกว่าเจ๊
ตันสาม
มันเอามันเสียเสียตันสามมันว่า
ตันก็อีกสามสิบนะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาสองตันมันบ่ได้ติเพิ่นเสียเพิ่นคาดผิดแต่เพิ่นแบกหลายเพิ่นเมื่อยบ่ฮอดสองตันปีหน้าบ่ต้องมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแรง <laughs> ว้ายมันตันนึงบ่แม่นน้อยๆเด้อเพิ่นว่า มันบ่ฮอดแม่ว่าจั่งใดมันก็บ่ฮอดเพิ่นว่า
เจ็ดกิโลตัน
ตันหนึ่งก็พันกิโลพู้นแหล้วประมาณเอ้ย
แค่ยาวกว่ากัน
พันโล
บ่กล้าดึงแห้งยันตะกร้า
ได้หรือบ่ตอนนี้
ตอนนี้ได้แล้วกับบวกเข้าไปข้างในห้าร้อยแล้วได้ตันกว่าแล้ว
เกินหลายอันนี้
เอาออกนี่ พอแล้ว ถ้าไปออกแค่ละสี่ตันห้าตันนะเขาไปออก ตักออกสวนไม่สวนไงอ่ะ
บักตุ่มมา
อ่ะ
เอาปุ๋ยมาลงบ่
เอาหัวอาหารหมูลงหมดไปสิ แล้วอู้กับม้ามกันบ่
จัก
แล้วอู้กับม้ามกัน
มานำกัน
แบบให้เอาอยู่ใส่เพื่อนแต่แบบเป็น ไม่ไหว
สวัสดีครับ แข็งแรง เอ้าคุณที่บอกว่าผมมือ
ไปจ้ะ
อ้อ
ไล่ชดหมดเลยเนี่ย
<coughs>
ไป
เอาเถอะเต็มรถบ่นี่ ได้จักมือ ได้จักมือทำนี่
เกินหลายเรื่อง
ได้สิบมือ
<laughs>
เกือบสองมือได้ด่า
เออ หัวแหล้ว มีหยังมีแต่กินกับกินนี่
กินโอ้ย
<laughs> กิน
กับนอนเลย
เออ กินแล้วก็นอนนอนก็ลุกมากิน
กินเนี่ยก็เป็นนอน
<laughs> เออ
ไปนี่กันจะได้ก็จะกินกันกัดกันไป
เออ
บ่มีมารยาทในแบบนี้
<laughs>
ก็ยังนอนอยู่เนี่ย จะเขาไปย่างเบียดเขาไปมุดเขานอนเรานอนผมนี่นอนที่
เออ
ไปรอด ว่างละทุกนอนนี่นะ
<laughs>
สองหมื่นสองคือ คุณน่ะไปแล้ว
กำไรกำไรกำไร กำไร
ว่าเพิ่นสิแวะ
แปดร้อยกว่ากันห้าร้อยเข้าไป
แม่น
ก็ได้ตันในตัว
ตัดเพราะว่า
มันก็ได้ตันกว่าเจ๊
ตันสาม
มันเอาคนเดียวเสียเสียตันสามมันว่า
ตันก็อีกสามสิบนะ
มันว่ามันว่าเพิ่นเอาสองตันมันมาให้ที่เพิ่นเสียเพิ่นขาดผิดแต่เพิ่นแบกหลายเพิ่นเมื่อย บ่สองตันนี่หนาบ่ต้องมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแฮง โอ้ยมันตันนึงมันแม่นน้อยๆเด้อเพิ่นว่า มันบ่ฮอดไม่ว่าจังไดมันก็บ่ฮอดเพิ่นว่า
จักกิโล
ตันนึงก็พันกิโลพุ่นแหละประมาณเอ้ย
ยาวกว่าหนักบ่กล้าดึงแห้งยันตะกร้า
ได้แล้วบ่ตอนนี้
แตก
ตอนนี้ได้แล้วกับบวกขึ้นไปข้างในห้าร้อยแล้วได้ตันกว่าแล้ว
เกินหลายอันนี้
เอาออกนี่ พอแล้ว แล้วก็เอาแค่สี่พันห้า สวนในสวนหมู
บ่ตุ่มมา
อะ
เอาปุ๋ยมาลงบ่
เอาหัวอาหารหมูลงหมดมาสิ จะอู้กับมันกันบ่
จัก
จะอู้กับมันกัน
มากัน
แบบนี้เอาอยู่เงื่อนไปแบบนี้ ข้างหลัง
ดีมากอะ ได้ไปใส่แล้วความสะอาดน้ำแล้วก็ไปเลย สวัสดีครับ แข็งแรงอ่ะ เอ้าคุณทิ้งผมว่าผมมือ
ไปจ้ะบ่เห็นแล้วว่า
มือนี้ว่างมือนี้ว่าง
ก็
ไล่ชดหมดเลยเนี่ย
เอาเถอะเต็มรถหมดนี่ ได้จักมือ ได้จักมือทำนี่
เกินหลายเยอะ
ได้สิบมือ
<laughs>
พอดี
เกือบสองมือได้ด่า
เออ ว้าวแล้ว มีอย่างมีแต่กินกับกินนี่
กินโว้ย
<laughs> กิน
กับนอนเลย
เออ กินแล้วก็นอนนอนก็ลุกมากิน
กินเนี่ยต้องเป็นกินนอน
<laughs> เออ
ตอนนี้อยากจะมาอยากกินกับกัดกันบาด
เออ
บ่มีมารยาทนี่แม่นอยู่ ตัวนึงนอนอยู่ดิ
<laughs>
แต่เขาไปย่ เบียดเขาไปหมดเขารอเรากูจะนอนของนี่ว่า
เออ
อยากไปรอด ว่างละทุนนอนนี่
<laughs>
สิแวะไว้อยู่ไปแวะอยู่งานก็ได้
จักมันสิมายามใดมัน
พอดี
คือว่าสามสิบ
บอกตั้งแต่
เออบอกแล้วว่าค่ะแวะน่ะโตไปแวะอยู่งานประเภทเด้อ
คุณไม่หาสิบกิโลมันไล่เป็น
เดี๋ยวมันก็มันเดี๋ยวมันก็มาดอก
ตันแล้วติ
สองตันเลย
ไปซื้ออีกร้อยหนึ่งไปอูซื้อร้อยนึงอ่ะสิแบ่งอ่ะซุมนั้นให้เราอ่ะนะ อันนั้นว่าสิมาเอาไปต้มให้อ้ายผู้ใดป่วย
ผู้ใด
อ้ายป่วยผู้ใดลุงป่วยผู้ใด
เอาจำเลย
ลุงบ่
อืม
อั่น
คือบ่เอานะมื้อนี้รถประเพให้มัน
บ่แม่นตู้เติมบ่
บ่สิบ่สิเอาบ่เอาดอกมันเดี๋ยวจะซื้อให้เขาไปเอาไป
แม่นลุงเติมมันบ่
เออว่าลุงป่วยปานป้าอันพี่พอได้มาต้มเออสมาเอาโลดทำสิต้มมันได้ต้มอยู่ดอกก็ว่าสิเอาหลายๆเอาบ่ได้เด้อเพราะว่ารถเพิ่นมาเอาแล้วน้องเรา
มันไป
เอาไปต้มให้ลุงใส่ข้าวให้ลุงลุงใด
เติมมันละ อ้ายตุ้น อ้าย อืม บัด แต่ก่อนได้จักขามื้อนี้ส่งไปให้เพิ่นได้จัก
ได้ หน่วยนึง
มื้อนี้หลายบัดนี้
เออ ตื้มให้มันดอกมันง่ายถ้ามันอยู่มันก็บ่ได้ตื้มแบบนี้เด้เพิ่นสิเหลาว่าเพิ่นบ่เห็นเด้มันกลายโพดเพิ่นว่าเพิ่นยังเหลียวเห็นนะมันกลายหลายแม่เอาออกโลดเพิ่นว่า มื้อนี้เรารู้บ่เออตื้มให้เราไปซะ อีแม่เราตื้มอยู่เด้อหั่นเด้อ
น้ำแค่นี่พอดี
โอ้มื้อเช้านี่มันหนาวแท้บัดสายมาผัดแดดหนาว
หนาว หนาว บ่หนาวเฮ็ดเวียกก็บ่ได้หนาวมานั่น
ของเพิ่นประมาณสี่ร้อยโลแล้วแม่ว่า
อืม
อย่ามาโดนเงินนะ
บอกกำลังกำลังจะบอกว่าเยอะเลย
มาแล้วมา บ่บ่ฟักแค่ไหนไกลส่วน
ตัวตัวลงเสร็จแล้วบอก อ๋อโอเคโอเคพอดีกันละ
เฮ็ดได้บ่คือเกินคาดเฮ็ดได้บ่ฟักเกินคาดสองตันกว่าเฮ็ดได้ละเจ็บมัน แต่สั่งอ่อน
แต่สร้างอ้วนแต่สร้างแข็ง
ตัวสั่งอ่อนเลยก็เลยได้หลายบ่
แต่สร้างมันแข็ง ไม่บอกว่าสองตันเลย
ปลูกอีกปีหน้าจะได้สองตันปลูกหลายๆเด้อ ตัวซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะ นี่แหละนั่งนี่มาเอา มาตัดเอาตัวนี้
อืม
เอาอ่อนลงนึง เอาไง อีกหน่อยนึง เออเอารถเอา
จอหน่วยมันน่าปีอยู่
เรื่องยืดประมาณนี้
ว่ามันสิบ่ใหญ่ปานนี้
ใครอยู่บ่ได้โยนเอานะ
แต่นี่ยังเกินไม่มีอะไร
สามสิบหกสามสิบเจ็ดแต่เตียนหน่วยนึง เออเอา
มันก็แล้วแล้วข้างมันก็ได้เหลือ เหลือประมาณสองสามเข่งครับ
เออมันก็ใกล้สิแล้วแล้วมัน ที่สวนชาเนาะแต่แกอันบักอื้อลงตลาดเนาะ ตรงในชาเลย
อยู่ตรงนึง
<laughs> จับบ่ยังหอเห็นว่าจับพอดีเลยเออเอา
อ่า หัวคะแนน
ได้จักได้จักหน่วยแล้วบักอื้อแต่ฟักนั่นจักได้จักร้อยแล้ว
เก้า เว้ยไม่ไม่ไม่ สามห้าสิบห้า
เออ
เจ็ดห้าสิบ
ได้เจ็ดได้เจ็ดร้อยบ่เที่ยวขึ้นใหม่ๆนะ
ครับ เจ็ดห้าสิบแบบ เดี๋ยวนี้หก สามห้าสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ แปด แปด